ออกแบบอพาร์ตเมนต์ยังไงให้มีผู้เช่าเต็มทุกห้อง หากคุณวางแผนที่จะก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ของคุณใหม่ นอกจากทำเลที่คุณต้องดูให้ดีแล้ว คุณอย่ามองข้ามขั้นตอนของการออกแบบนะครับ ลงทุนเป็นล้านแต่ห้องว่างครึ่งตึก แบบนี้ก็ไม่ดี เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีคำตอบให้คุณครับว่าออกแบบอพาร์ตเมนต์คุณต้องรู้อะไรบ้าง ก่อนออกแบบอพาร์ตเมนต์ใหม่ คุณต้องรู้ 3 สิ่งนี้ก่อนครับ 1. คุณต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายก่อนเริ่มออกแบบของคุณนะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเป็นกลุ่มไหน กลุ่มนักศึกษา กลุ่มคนทำงาน หรือว่ากลุ่มครอบครัว เพราะแต่ละกลุ่มก็จะมีความต้องการห้องที่แตกต่างกันออกไปครับ เช่น พื้นที่อยู่อาศัยของเขา พื้นที่ทำงาน ส่วนครัว หรือแม้กระทั่งที่จอดรถครับ 2. ขนาดห้องก็ต้องวางมาเพื่อให้เช่าได้จริงนะครับ เพราะอพาร์ตเมนต์ที่ดีจะต้องออกแบบห้องเช่าให้ไม่เล็กจนเกินไปจนรู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ทำไมใหญ่จนเกินไปไม่ดี เพราะเขาจะแบกรับค่าไฟของคุณไม่ไหวไงครับ 3. ส่วนกลางก็ต้องใช้งานได้จริงนะครับ ในการออกแบบอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะต้องคิดถึงโถงทางเดินด้วย มุมนั่งพัก หรือพื้นที่ซักรีดต่างๆ เหล่านี้ครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เช่าของคุณเนี่ยสามารถอยู่อาศัยได้อย่างสะดวก ให้เขาประทับใจและอยู่อย่างสบายอยู่ได้นานๆ และเผลอๆถ้าเขาประทับใจ เขาก็จะแนะนำเพื่อนของเขาให้มาเช่าต่อด้วยไงครับ ทำไมการออกแบบอพาร์ตเมนต์ให้ดีตั้งแต่แรกถึงสำคัญมันเป็นอย่างนี้ครับ 1. มันช่วยลดต้นทุนให้กับคุณในระยะยาวได้จริงๆนะครับ เพราะการออกแบบระบบไฟ ระบบน้ำ และระบบโครงสร้างตั้งแต่แรกให้ถูกต้องเนี่ย มันจะประหยัดค่าซ่อมบำรุงครับ เพราะค่าซ่อมบำรุงมันจะทำให้คุณปวดหัวในอนาคตได้อย่างมหาศาล คนที่เปิดอพาร์ตเมนต์จะรู้เรื่องนี้ดีครับ 2. รูปลักษณ์ดึงดูดคนเช่าตั้งแต่ยังไม่เข้ามาดูห้อง เพราะหน้าตาของอพาร์ตเมนต์มีผลต่อการตัดสินใจมากกว่าที่คุณคิดนะครับ เพราะถ้าออกแบบอพาร์ตเมนต์ให้ดูทันสมัย สะอาด แล้วก็ปลอดภัย สามารถชนะใจลูกค้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ 3. อย่าลืมคิดถึงระบบความปลอดภัยตั้งแต่เริ่มออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องวงจรปิด ไฟสองทาง ประตูคีย์การ์ด มันควรผูกไว้ในแผนก่อสร้างตั้งแต่ต้น ไม่ใช่มาเดินสายใหม่ทีหลัง ต่างๆ เหล่านี้เห็นไหมครับ หากเราวางแผนไว้ตั้งแต่ต้น มันจะทำให้อนาคตของคุณเนี่ยบริหารงานได้ง่าย แล้วก็สบายกว่าไม่วางแผนตั้งแต่ต้นครับ แล้วออกแบบอพาร์ตเมนต์ยังไงให้มีผู้เช่าเต็มทุกห้อง วันนี้ผมมี 3 เทคนิคดีๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้เลย 1. คุณจะต้องออกแบบห้องให้น่าอยู่ตั้งแต่ในรูปถ่ายเลยนะครับทำไมต้องน่าอยู่ตั้งแต่ในรูปถ่าย เพราะคนเช่าสมัยเนี่ยครับ นอกจากเขาจะไปตามตอกซอกซอยเพื่อไปหาห้องเช่าแล้วใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งเขาก็ดูจากในออนไลน์ด้วย ถ้าคุณออกแบบอพาร์ตเมนต์ของคุณให้ดูสว่าง โล่ง แล้วก็สวยงามเนี่ย โอกาสที่เขาจะเช่าก็มีสูงครับ 2. คุณต้องมีพื้นที่ส่วนกลางที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยไม่ต้องลงทุนเยอะเลย เพราะมันเป็นพื้นที่โล่งๆ คุณอาจจะมีจุดเล็กๆสำหรับให้เขานั่งเล่น ก็จะทำให้คนที่เขามาเช่าของคุณเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น 3. คุณอาจจะมีโปรโมชั่นเล็กๆ ในช่วงเปิดตึกครับ เช่น อาจจะแถมอินเทอร์เน็ตฟรี 6 เดือนแรก หรือเมื่ออยู่ครบ 1 ปีก็จะลดค่าเช่าได้ 1 เดือน 3 เทคนิคนี้คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ เมื่อคุณดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้ว ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่าการออกแบบอพาร์ตเมนต์ที่ดี ไม่ใช่ออกแบบให้ครบตามจำนวนห้องที่วางแผนไว้เท่านั้นนะครับ แต่ต้องออกแบบให้ผู้เช่าเต็มทุกห้องด้วย และที่สำคัญต้องอยู่กันได้แบบยาวๆ เพราะฉะนั้นการวางแผนออกแบบตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และหากคุณเป็นหนึ่งที่ต้องการจะก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ของคุณ อย่าลืมนึกถึงเรานะครับ เรามีทั้งวิศวกรและสถาปนิกมืออาชีพ ที่ดูแลคุณตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบจนถึงขั้นตอนของการก่อสร้าง ออกแบบอพาร์ตเมนต์คิดถึงเรา Thaimawee ครับ